สวัสดีค่ะ พบกับ Ranny Lady First ค่ะ ปวดคอ <laughs> วันนี้เฟิร์สมาอัดคลิปนะคะ เฟิร์สไม่รู้ว่าเฟิร์สจะขี้เกียจเอามันลงอีกหรือเปล่า เพราะอันที่จริงตั้งแต่คลิปแรกจนถึงตอนนี้ค่ะ มันมีคลิปดองอยู่เยอะมากเลย แต่ไม่เคยลงเลย เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจตัด แล้วก็โดนเพื่อนด่ามาตลอดว่าเมื่อไหร่จะลงเพิ่มนะคะ พูดจากคลิปที่แล้วเราเรียนปีหนึ่งเนาะ เป็นนิสิตปีหนึ่งมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ คณะเทคโนโลยีทางทะเล ตอนนี้ สำเร็จการศึกษาแล้ว ตอนนี้เข้าสู่ชีวิตวัยทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำงานแล้วนะ วันนี้จะมาอัปเดตกันว่าจากตอนที่เป็นนิสิตจนถึงตอนนี้ เป็นคนทำงานแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลย การเป็นนิสิตชีวิตในมหาลัยสนุกมากค่ะ ทั้งกิจกรรมทั้งเรียน เรียกได้ว่าการเรียนเป็นสิ่งเดียวที่ทำได้ดีที่สุดในชีวิตมาตลอด ตลอดจริงๆ แต่ว่าติดตรงความขี้เกียจนั่นแหละ เฟิร์สมีโอกาสเยอะนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวแลกเปลี่ยน มีโอกาสได้ทำกิจกรรม มีโอกาสหลายๆอย่าง เลยรู้สึกว่าชีวิตในมหาลัยค่อนข้างที่จะโอเค และมีความสุข มี memory ดีๆเยอะ เพื่อนก็ดี อาจารย์ก็ดี อุปสรรคบ้างก็เป็นเรื่องปกติในชีวิต แต่ว่าก็สนุกอะค่ะ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงเปลี่ยน เข้าสู่วัยทำงาน คือเราโตขึ้น เราเรียนจบเนาะ น้องๆหลายคนนะคะ ที่ติดตามมาจากคลิปที่แล้ว คือเราดีใจนะ เราอยู่ปีสูงๆขึ้นไป แล้วก็มีน้องเข้ามา แล้วน้องก็สอบถามกับเพื่อนว่า หนูเข้ามาเนี่ย หนูดูพี่คนนี้คือคนไหน หรืออะไร แล้วก็มีเพื่อนที่ไปแซวน้องว่าน้องเข้ามาเนี่ย น้องเคยเห็นคลิปพี่คนนี้หรือเปล่า รวมถึงอาจารย์เองหรืออะไร เขาก็พูดถึง เราก็รู้สึกดี ทีเนี้ยมันเป็นของจริง เราจะได้พูดเรื่องของจริงสักที เพราะที่ผ่านมาเราพูดว่า ทำงานอะไรได้บ้าง เราก็บอกคร่าวๆไปนะคะ ได้ทั้งเอกชน ได้ทั้งราชการ ได้หลายอย่าง ไปทำอย่างอื่นก็ได้ มันมีเยอะ มันเยอะจริงๆ แต่ช่วงที่เราเรียนจบมาค่ะ มันคือช่วงโควิดระบาด โควิด-19 ระบาด ซึ่งจนถึงณตอนเนี้ยมันยังไม่ดีขึ้นเลย เหมือนจะดีแล้วก็ระบาดซ้ำ เหมือนจะดีแล้วก็ระบาดซ้ำ หลายๆอย่างมันไม่เป็นเหมือนที่เราคิด อัตราการจ้างงานไม่ได้เยอะ มีการแข่งขันสูง คนที่จบคล้ายเราไม่ได้มีแค่เรา มีมหาลัยอื่นด้วย รวมไปถึง การจะเข้าไปเป็นราชการเป็นสิ่งที่มีน้องถามเยอะมาก แต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันจะมีกระบวนการสอบการคัดเลือกของเขา หรือเข้าไปเป็นอัตราจ้างของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งในกลุ่มศิษย์เก่าที่มี connection แล้วคุยกันว่าบริษัทพี่ต้องการคนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตาม บางทีเขาก็ต้องการเป็นเพศชาย ไปอยู่ที่นั่นได้ อยู่บ้านพักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น condition ในชีวิตที่เราต้องเอามาตัดสินใจละว่าเราจะไปได้หรือเปล่า ทีนี้เฟิร์สเองเป็นคนที่เรียนจบแล้วกลับไปอยู่บ้าน เรียนจบแล้วกลับไปอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่ง การสร้างงานที่เฟิร์สจบ ไม่มีเลย อ่ะพูดกันตรงๆว่าไม่มีเลย ไม่ได้ยินเลย พยายาม search ไม่เจอเลยแต่ถ้ามีคนบอกว่าก็ตรงนั้นตรงนี้ไงคอมเมนต์บอกได้นะคะ แต่ว่าด้วย connection ที่เฟิร์สมีจากการสอบถามผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่รู้จักใครอ่ะ เขาบอกไม่มีไม่มีไม่มี มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีงาน แต่ก็เป็นงานที่เราทำไม่ได้ เขาอาจจะต้องการคนจบบัญชี อาจจะต้องการคนจบสาขาอื่นๆนะคะ ก็เราก็ทำไม่ได้ ทีนี้พูดถึงชีวิตปัจจุบัน ว่าในเมื่อมันหางานยากแล้วทำยังไงกับชีวิตต่อ ต้องบอกเลยว่า ในชีวิตเป็นคนที่ไม่ได้อยากจะออกจากภาคที่ตัวเองอยู่ก็คือภาคใต้ อันที่จริงตอนเรียนม.ปลายก็ไม่ได้อยากไปเรียนภาคอื่นด้วยซ้ำ แต่ก็ด้วยคณะ ที่ชอบมันไม่ได้อยู่ก็เลยต้องไป ทีนี้ตอนตัดสินใจว่าจะทำงานก็ไม่เคยคิดว่าจะอยู่ที่อื่น คืออยู่จังหวัดอื่นได้ แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่มันไม่ใช่ภาคใต้ คือในภาคใต้ลงมาจะอยู่จังหวัดไหนก็ได้ ไม่เคยซีเรียส นึกออกไหม แต่ภาคใต้ไม่มีงาน และการรอระบบราชการ ไม่ทันใจสำหรับตัวเฟิร์ส ที่บ้านเราประสบปัญหาทางการเงิน เนื่องจากโควิดเข้ามา การเงินมันไม่คล่องและมันไม่ได้เลย เราไม่อยากอยู่บ้านใช้เงินพ่อแม่ เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งใน ตัวถ่วงในบ้านอะ คือรายจ่ายมันมากกว่าเดิม เพราะว่าเราก็อยู่ในบ้านแล้วก็กินอยู่ใช้ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง ตอนอยู่หอมันเป็นช่วงที่สภาวะเงินเขาคล่องไง แต่พอเรามาอยู่บ้านคือเงินเขาไม่คล่อง แล้วรายจ่ายมันก็ มี ทีนี้เราเลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นหนึ่งในคนที่เรียนจบแล้ว มันควรจะมีความสามารถในการหางานทำและควรจะเลี้ยงดูตัวเองให้ได้ เพื่อไม่เป็นภาระหนึ่งของเขาอะเราควรจะทำ อันนี้ในแง่มุมส่วนตัวนะ เราเลยร่อนใบสมัครค่ะ ในเว็บหางานที่คนทั่วไปรู้จักอะค่ะ ก็พยายามไปแปะใบสมัครไว้ หรือว่าเข้ากลุ่มที่แบบว่าหางานนักศึกษาจบใหม่อะไรก็แล้วแต่งานไหนที่พอจะทำได้ เราก็ไปดูในพื้นที่ที่เราทำได้ ทีนี้ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าในการ search ของเฟิร์สอัตราการจ้างงานในกรุงเทพมันเยอะมากจริงๆ ถ้าเทียบกับที่บ้านของตัวเอง เลยทำให้เราต้องตัดสินใจ ว่าคงต้องไปอยู่กรุงเทพแล้วแหละ ทีนี้เรามีการ ร่อนใบสมัครไปเยอะแยะเลยใช่ไหม หลายงานเลยทั้งครูสอนพิเศษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราพอจะทำได้ ก็มีบริษัทหนึ่งติดต่อกลับมา ซึ่งก็คือบริษัทที่ทำอยู่ปัจจุบัน ซึ่ง หลังจากเข้ากระบวนการสัมภาษณ์อะไรเสร็จเรียบร้อยก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นฉันจะต้องทำงานนี้แล้วล่ะ เฟิร์สตัดสินใจมาอยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็ด้วยเงินเดือน 2 เดือนแรก ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ถึง 15,000 เพราะเราเป็นเด็ก train และเงินเดือนถัดไปเขาก็มีการปรับฐานเงินเดือนปุ๊บ ตอนนี้ก็เป็น 15,000 แล้ว ถามว่าเงินเดือน 15,000 พอไหม ตอนนี้เป็นพนักงานต้องบอกก่อนเป็นพนักงานเอกชนนะคะ บริษัทหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจการสื่อสาร ค่ายหนึ่ง ไม่อยากพาดพิงชื่อบริษัทเนาะ เขาค่อนข้างให้สวัสดิการเราดี ถ้าเทียบกับการทำงานด้านวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็พูดตามตรงในแง่มุมที่เราเจอ ที่เฟิร์สเจอ ที่คนอื่นเจอเฟิร์สไม่รู้ เฟิร์สเคยสมัครเป็นผู้ช่วยนักวิจัย เฟิร์สได้แค่เงินเดือน 15,000 เลยเน็ตๆแบบไม่มีอย่างอื่น ไม่มีประกันสังคม ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แนะนำได้แค่หาหมอ ถ้าป่วยก็หาของมหาลัยแล้วกันนะ ค่าใช้จ่ายถูกกว่า แค่นั้น ไม่มี support อย่างอื่นนะคะ อันนี้คือทำงานเป็นผู้ช่วยนักวิจัย แต่ทำงานอันนี้ก็ มีในส่วนของประกันสังคม ประกันกลุ่ม ของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งก็คือไปโรงพยาบาลได้ มีแพ็กเกจให้เลือก มีสวัสดิการอื่นๆ ถามว่า โอเค เรามีความรู้สึกว่าสวัสดิการมันโอเคกว่านะ แล้วก็มีเงินอื่นๆ เงินเบี้ยขยันหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เราด้วย เราเลยโอเคที่ โอเคแหละ เราจะทำงานนี้ เราตัดสินใจทำงานนี้ไม่ใช่แค่เพราะว่า ฉันคว้ารายได้ฉันเอาไว้ก่อน ในแง่นึงมันก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าในอีกแง่นึงคือเรามีความรู้สึกว่าในทุกงานที่เราร่อนใบสมัครไป เราต้องประเมินตัวเองแล้วว่ามันมีสิ่งที่เราทำได้และความสามารถเราจะทำได้ เราเลยทำ เราเลยส่งไป ซึ่งโอเคว่ามันตอบโจทย์ เขาเองก็ตอบโจทย์กับเรา เราเองก็ตอบโจทย์กับเขา แล้วเขาก็ฝึกเรา ถามว่าทุกวันนี้ทำงานเหนื่อยไหม แน่นอนว่าทำงานหาเงินมันก็ต้องเหนื่อยกว่าการไปเรียนหนังสืออยู่แล้ว มันเหนื่อยกันคนละแบบ แต่มันดูดพลังมากกว่า เราไม่สามารถนอนตีสองแล้วตื่น 8 โมงเช้าไปทำงานได้เหมือนตอนที่เราเรียน ไม่เหมือนกัน เราต้องไปทำงานให้ถึงเช้า เรามี brief นะ เรามีหน้าที่ภาระงาน เรามีtarget performance ที่เราต้องทำ เราอยู่ที่ทำงานประมาณ 9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนี่คือรวมพักเที่ยงแล้วนะคะ ทำงาน 4 พัก 1 แล้วก็ทำต่ออีก 4 ก็รวมเป็น 9แต่ว่ารวมๆทั้งหมดอะใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ คือมันรวมทั้งเวลาเดินทางด้วยอะไรด้วย เฟิร์สพักอยู่คูคต ปทุมธานี แต่เฟิร์สต้องไปทำงานในตัวเมืองเลย ก็คือไปทำงานที่อารี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฟิร์สจะต้องไปก็คือนั่ง BTS ไป นั่นคือวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุด แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงรถติดหรืออะไรทั้งสิ้น ทีนี้มาพูดถึงเงินเดือน เงินเดือนที่ได้ตอนนี้คือ 15,000 เราจะต้องบอกก่อนว่าถ้า 15,000 แล้วมันได้อยู่บ้านอ่ะ มันก็พอแหละ เพราะว่าเรามีบ้านให้อยู่ ค่าน้ำค่าไฟพ่อแม่เราจ่าย หรือเราอาจจะช่วย support ท่านบ้าง ซึ่งมันก็จะเหลือใช่ไหม เพราะว่าภาระของเฟิร์สมีน้อยมากเลย ถ้าเทียบกันจริงๆ มันมีแค่ค่าโทรศัพท์ มี เอาจริงๆอะในชีวิตอะก็มีแค่ค่าโทรศัพท์กับค่า Netflix อะแค่นั้นคือมันมีแค่นั้นเลยแล้วก็เลี้ยงแมวก็คือค่าอาหารแมว ที่เหลือก็เป็นค่ากิน คือไม่ต้องผ่อนรถไม่ต้องผ่อนบ้านไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมที่จริงมันก็จะเหลือเยอะเลยเพราะว่าค่าโทรศัพท์2เบอร์เนี่ยประมาณ 1,000 บาทค่าอาหารแมวเนี่ยเดือนนึงก็คือ300แล้วก็ค่า Netflix ก็คือหารกันก็ตกคนละ105บาทเพราะฉะนั้นอันที่จริงอ่ะมันมีแค่นี้เอง แต่พอเรามาอยู่ในกรุงเทพอ่ะมันมีค่ารถ BTS ก็คือเที่ยวละ26บาทไปกลับตีเป็นตัวเลขกลมๆก็60บาทเนาะ26 26 50กว่าบาท ต่อค่ะเมื่อกี้คลิปมันตัดจบ ค่ารถนะคะมีค่ารถ มีค่าหอ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เพิ่มมาแล้ว ตอนที่เฟิร์สมาอยู่กรุงเทพก็คือครอบครัวไม่ได้พร้อมนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีปัญหาทางการเงิน เราตัดสินใจ กู้เงิน ก็เป็นหนี้เพื่อที่จะมาตั้งต้นชีวิตของตัวเองแล้วก็บอกกับที่บ้านว่า หนูจะไปอยู่ด้วยตัวเองแล้วหนูจะเคลียร์มันให้ได้ เพราะฉะนั้นก็มีหนี้ มีค่าโทรศัพท์มีค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ ตอนนี้แมวก็คุณแม่เป็นคนเลี้ยงให้เพราะว่าที่หอที่นี่เขาไม่ให้เลี้ยงแมว ค่าอาหารก็แม่ดูแลให้อยู่แต่ว่าก็จะมีอย่างอื่นนะคะมี Netflix มีอะไรอีกอะ ประมาณตอนนี้นะก็คือที่เหลือใช้อะ ประมาณ ที่คำนวณล่าสุดอะมันคือ 8,000 บาท 8,000 คือเหลือแค่เอาไว้กินกับเดินทาง นั่นคือหักค่าห้องค่าน้ำค่าไฟหมดแล้วนะ 8,000 สำหรับคนอื่นไม่รู้อยู่ได้ไหมสำหรับเฟิร์สก็พอดีตัวค่ะเหมือนตอนเรียนมหาลัยที่ได้สัปดาห์ละ 2,000 บาทก็ 8,000 ถ้าสำหรับเฟิร์สเฟิร์สอยู่ได้แต่ว่าแอบจะ คิดนิดนึงคือเราอยากทำงานแล้วเรามีเงินเก็บอันนี้ก็ต้องมาบริหาร manage แล้วก็ทำอะไรเสริมซึ่งขายทุกอย่างตั้งแต่เรียนมหาลัยอยู่แล้วขายเครื่องสำอางรับทำเล็บรับดูดวง ทำทุกอย่างเลยอาจจะไม่หนักเท่าคนอื่นแต่ก็รู้สึกว่าต้องทำอันนี้เอามาแชร์กันเพื่อให้น้องๆที่เข้ามาดูได้ดูเป็นวิทยาทานว่า เราไม่รู้ว่าน้องอ่ะหรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาดูอ่ะคนมีแนวคิดในการใช้ชีวิตยังไงอันนี้เป็นแค่แนวทางในการใช้ชีวิตของเราว่าเราพยายามจะหาเงินเองแล้วพยายามจะอยู่ด้วยตัวเองสำหรับเราณตอนนี้คือ 8,000 บาทที่ใช้ชีวิตอยู่แบบเดือนชนเดือนบางคนอาจจะบอกว่ามันเยอะมากเลยนะ 8,000 บาท แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยไม่พอ มันแล้วแต่คนเพราะว่า เหมือนตอนนี้ก็คือแฟนเฟิร์สบอกว่า 8,000 มันเยอะ แต่เพื่อนบางคนก็บอกว่าโอ๊ย 8,000 เท่าเด็กมหาลัยเลย อย่างเงี้ยก็หลายมุมมองค่ะดีตรงที่ว่าเรา ไม่ติดน้ำหวานเท่าไหร่ ไม่ติดกาแฟด้วยไม่กินกาแฟ ไม่สังสรรค์เลยดีกว่า ตั้งแต่มาอยู่นี่ตั้งแต่มาทำงานก็คือไม่ได้สังสรรค์กับเพื่อนเลย เพื่อนที่ร่วมงานหรือใดๆก็แล้วแต่คือไม่ออก ไม่ค่อยชอบออก ไม่เรียกว่าไม่ออกอะ เป็นคนไม่ดื่ม ถ้าดื่มก็ดื่มที่บ้านคนเดียว อะไรอย่างเงี้ย เบียร์1ขวดแล้วนอน ถ้าพูดตาม อันนี้เลยนะ ตั้งแต่สมัยเรียนก็เป็นอย่างนั้น ไม่สังสรรค์ เราก็เลยค่อนข้างที่จะเหลือเงินไป enjoy กับเรื่องกินของเราเองมากกว่า ไม่กินหรูแต่กินเยอะ กินขนมหวาน กินจิปาถะจุกจิกอะค่ะ ก็เลยจะไปกองอยู่ตรงนั้นซะมากกว่า แต่ก็เนาะ อย่างที่บอกอะ ชีวิตในกรุงเทพอะค่ะ 8,000 บาทก็เฉลี่ยอยู่ที่สัปดาห์ละ 2,000 ซึ่งเฟิร์สว่ามันค่อนข้างที่จะ พอดี ถ้าเทียบกับเงินเดือนก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้ 15,000 ในช่วงแรกๆที่ทำงานมาประมาณ2เดือนแรก ซึ่งก็เนาะ เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะว่าตอนนี้เราเองอะเข้าสู่วัยทำงานแล้วเจอชีวิตประมาณนี้ เราไม่รู้ว่าน้องที่เข้ามาปี1จะคาดหวังอะไรนะ แต่ว่าถ้าสำหรับตัวเราเองเราอยากจะบอกเลยว่าถ้าคาดหวังการทำงาน ทำในสิ่งที่ชอบหรือทำในสิ่งที่ทำได้ ถ้าได้ทำในสิ่งที่เรียนมาแล้วเป็นสิ่งที่รัก คุณโชคดีมาก เหมือนคุณถูกหวยเลย แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอะ ถ้าครอบครัวคุณพร้อม support อันนั้นดีไป คุณใช้ชีวิต gap year ของคุณหาในสิ่งที่คุณชอบแล้วค่อยทำก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนเรา คือ รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตด้วยตัวเอง อยากรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้ว อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่เราบอกได้ ถ้ามันหางานไม่ได้แล้วมันไม่ตอบโจทย์ มันอาจจะจำเป็นต้องคว้าอย่างอื่นไว้จริงๆ งานที่เราคว้าไว้ เวลาเพื่อนมาถาม เราก็บอกตรงๆนะว่าสวัสดิการมันค่อนข้างดี แล้วก็ โอกาสจะโตมันก็มี ในส่วนของเงินมันก็มีเงินเพิ่มให้ มันไม่ได้ตายตัวอยู่ที่ 15,000 ไปอีกหลายเดือน ถ้าขึ้นหน้างานจริงมันก็จะได้บวกค่าอย่างอื่น ค่าเบี้ยขยันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เข้ามาอีก ซึ่งก็นั่นแหละ ก็ลองไปพิจารณากันดูว่าเรียนจบแล้วแนวทางชีวิตจะทำไงต่อ เฟิร์สอาจจะใช้ชีวิตเลื่อนลอยไปนิดนึง เฟิร์สมีความรู้สึกว่า ตอนเรียนเฟิร์สใช้ชีวิตเลื่อนลอยแหละ พอจบออกมาแล้ว รู้สึกว่า พยายามจะหางาน แต่ไม่ได้ตรงตามที่ตัวเองคิดไว้ ตรงตามความคิดในที่นี้หมายถึง เรียกว่าไงดี เราไม่ได้คิดว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าอัตราการจ้างงานมันจะแบบ ดิ่งลงขนาดนี้ ก่อนหน้านี้เรายังเคยลองหาแล้วเรารู้สึกมีทางเลือก แต่เราไม่ได้เตรียมใจมารับมือกับวิกฤตที่มันเป็นวิกฤตอย่างนี้จริงๆ ถ้าได้เท่านี้เท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เราถือว่าเราก็โชคดีแล้ว โชคดีที่มีงานทำ มีเงินใช้ถึงแม้มันจะยังเอามาเก็บไม่ได้ เฟิร์สเพิ่งเริ่มทำงานตั้งแต่กลางเดือนมีนา เมษา พฤษภา ตอนนี้ก็ทำงานมาแค่2เดือนครึ่ง ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค2เดือนครึ่งการเริ่มต้นชีวิตด้วยตัวเอง2เดือนครึ่งประมาณนี้ก็ถือว่ารับได้ค่ะ ซื้อเสื้อผ้ามีความจำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าในตอนเดือนแรกที่มาถึง อันนั้นคือเพราะว่าต้องไปทำงานบริษัทเจอคนก็เลยต้องซื้อเพราะเสื้อผ้าก็จะมีอย่างเงี้ย มันเข้าบริษัทไม่ได้ใช่ไหม เครื่องสำอางตั้งแต่มาอยู่ไม่ได้ซื้อเลยสกินแคร์จากที่เคยได้เงินจากพ่อแม่เราซื้อเป็นกระปุกเป็นขวด เหลือต้องซื้อเป็นซอง แต่ว่าด้วยเงินเดือนเดือนล่าสุดที่เหลือก็เลย เอาไปซื้อเป็นชิ้นเป็นอันกลับมาประกอบร่างเริ่มกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมได้แล้วก็เลยรู้สึกดีใจนิดนึงนะคะ งานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็โอเคค่ะไม่ดีไม่ร้ายก็ ไม่ได้มีความสุขเหมือนตอนเรียนเพราะว่าตอนเรียนอะมันอันนี้แมงวันหรืออะไรแมงโรม <laughs> มันติดในกล้อง นั่นแหละก็ใช้ชีวิตตอนเรียนอะมันใช้ชีวิตมีความสุขกว่าตอนนี้แหละเพราะว่าการทำงานอะ ทำงานหาเงินนะเนาะทำงานหาเงินอะมันจะง่ายได้ยังไงทำงานมันก็ต้องมีความเหนื่อยล้ามีอุปสรรคมีปัญหาเป็นธรรมดาแหละ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ก็แล้วแต่ชีวิตไม่สิ้นมันก็ดิ้นกันไปตอนนี้ก็มีนะคะมีร้านขายเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้เนี่ยช่องทางตามออนไลน์อะค่ะก็ทำเพิ่มเพื่อที่จะหาเงินเพิ่มเพราะอยากจะขยับขยายที่อยู่เหมือนกัน อยากจะอยู่ใกล้ที่ทำงานมากขึ้นเพราะอยากจะเอาน้องแมวขึ้นมาอยู่ด้วยก็เลยที่จะต้องมองหาที่อยู่ที่มันขยายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ก็นี่แหละค่ะเอามาแชร์กันเป็นประสบการณ์จากปีหนึ่งถึงวันนี้ที่เป็น คนทำงานแล้วชีวิตก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อยากสอบถามอะไรก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้แต่ว่าเกณฑ์การรับเข้าสมัครหรือว่าเกณฑ์การสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็ อาจจะไม่ค่อยมีข้อมูลเพราะว่า ก็จบมาแล้วก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเกณฑ์ใหม่ที่เขาเปลี่ยนเป็นอะไรแต่ยังจะพอทักไปถามให้ได้นะคะถามอาจารย์ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยยังถามให้ได้อยู่อยากได้แนวทางแล้วก็ถามถึงเรื่องวิชาเรียนยังตอบได้อยู่ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมที่ Facebook เดิมนะคะรัญชยานีเฉลิมเมืองก็ เดี๋ยวก็แปะไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกันแล้วก็สำหรับ IG อะค่ะก็สามารถ มีน้องบางคนก็ไปดู IG ก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ที่แบบไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครชอบนะคะไปดูใน IG ก็จะมีไลฟ์สไตล์แบบนั้นให้ดูเยอะเหมือนกันว่าถ้าเรียนแล้วชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้ไหม ส่วนถ้าจะถามถึง เรื่องการทำงานก็อย่างที่บอกไปเลยแล้วก็ถ้าน้องที่ได้เข้าไปเรียนติดแล้วแล้วก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมันจะมีกลุ่มที่เราเข้าไปอะค่ะแล้วก็ทางมหาลัยเขาก็จะมีกิจกรรมอยู่ตลอดที่ให้พี่ที่จบไปแล้วเขามาแชร์ประสบการณ์มีทั้งคนที่จบตรงแล้วก็ ไม่ใช่จบตรงได้ทำงานตรงสายแล้วก็ไม่ได้ทำงานตรงสายเขาก็จะมาแชร์กันอยู่ตลอดตรงนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะอาจจะมีในส่วนของ connection หรือว่าอะไรด้วยหลายๆอย่างก็ตามนี้เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ